ที่ได้ดูคลิปนี้
เอาว่ะมาว่ะมาว่ะ
ไม่มีอะไรจะบอกค่ะเพราะว่าเราเล่นเกมซากุระแบบปลอมๆถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับผม
ช่วยกูหน่อย บอสบอสมาเอาส่วนกูหน่อย
แล้วก็
บอสมาเอาส่วนกูหน่อยดิ
เสียงแหบนิดนึงนะขอโทษงั้นเราจะไป
บอส
เรามีภารกิจ
อะไรอ่ะเฮ้ยบอสมาร้องเพลง
เราถ้ามีเสียงเพลงอะไร
รถซิ่งไม่ใช่รถแห่
อะไรรบกวน ที่ได้แบบคาไม่รำคาญเป็นบาเทาอะ
รถแห่ไม่ใช่รถซิ่ง
แบบ เลือดแดงอะไรพวกเนี้ยเกี่ยวกับ Free Fire ไม่ต้องสนใจนะ เจ้าหัวยิบแม่ง เปิดหาคาแรคเตอร์ค่ะ
ตอนนี้ช่างทุกอย่างไปก่อนเลยอ่ะ
ถ้ามีใครรู้นะ บอกเลยตอนนี้ต้องการมีดมากค่ะสาว แต่ว่าห้องครัวมันอยู่ห้องไหนอะลืมละ
โอ้
มีปะ โอ้ติดบั๊ก
มิสเตอร์บีทเฮ้ยมิสเตอร์บีท
เออเรื่องของมึงอะ
มิสเตอร์บีท
โอ้ตอนนี้กูอายมาละ นี่มาค่ะตรงนี้มี
โอ้มิสเตอร์บีท
มันไม่มีอีกแล้ว
มิสเตอร์บีทอะไรมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท
เครื่องมันบักกี้ตั้งแต่ขอโทษด้วยนะ มันมีคนเจอแต่นี้น่ะ
มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีทมิสเตอร์บีท มิสเตอร์บีท
โอ้ยพุ่มอยู่ร้องเพลงได้แล้วรำคาญ
โรซี่
เราจะฆ่ากันทุกคนให้หมดเลยแบบ
มิสเตอร์ ฮัลโหล
ถ้าเหลือใครสักคนค่ะแต่ตอนนี้เรารำคาญน้องเรามาก
ฮัลโหล
ใครก็ได้เอาน้องเราไปรับเลี้ยงที
เอ
ไม่มีมีดเลยอ่ะ
อนักชมวิว
พี่ทับพี่ตีแม่งก็ต้องมีมีดบ้างวะ งั้นเดี๋ยวเราจะฆ่าคนกัน มีน่าจะมีมีมีดอยู่มั้ง ไม่มีสักอย่างไม่มีสักอย่างเลยค่ะสาวไอ้เหี้ยเราไม่จะเจอบ้าไปวะ เจอมันมีแต่ตรงสวยๆเลยไม่เจอเหี้ยอะไรสักอย่าง
วางครับวางครับ ตอนเย็นหน่อย มิสเตอร์บีท
ไปดูก่อน
รอบชนะเลิศมิสเตอร์บีท
โอ้ที่ปวดเลยสัตว์ Yes sir yes sir
มิสเตอร์บีทครับเป็นยังไงบ้างครับ
มันมี
สบายดีครับ
จะถ่ายแล้วก็ถ่ายนะคะ
แต่ ทำไมต้นไม้ไอ้นี่มันเป็นแบบนี้ครับ ไม่รู้ครับ
เก็บไว้ไหนอ่ะ
แต่ที่รู้ก็คือเขาปักมาสเตอร์สปิงเกอร์สองอัน
อ๋อสัตว์เอาสัตว์ให้ทำแบบที่อะไรไม่ได้
เนี่ย เหลือแค่นี้มาสเตอร์สปิงเกอร์อีกสอง
ที่เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่
5 นาที อะไรแล้วไงเฮ้ย โชว์ดูวิว
เอาไหนคนไหนก่อนดี นี่ก็เลยแล้วกัน
เออ
โอ้เครื่องอย่างบักอะ
มันประมาณ
โจมตีนี่เลย
4 นาที 34
ไอ้เหี้ยนี่สองคนนี้
มันจะคูณสองครับเงิน
โจมตี
โอ้
วางอาวุธดีกว่า
ถอนไปล้าน บาทโอ้โห
วางไว้แม่ง
ไอ้น้อยกูเป็นสถิติโลกได้ไหมวะ
หาละ
น้อยกูเป็นสถิติโลกได้ไหมอ่ะบอกให้หน่อยดิ
เอ้ยไม่เอา
เนี่ยเนยกูเป็นสถิติโลกได้ไหมอ่ะเนี่ย
ที่เราถือไว้เฉยๆให้เรา
เฮ้ย หนักเกินหนักเกินพายุ
คอยเสียงน้อง
โอ้ย
ตอนนี้เราบักว่าเลยทุกคน
อะไรอ่ะ
ถ้าชื่อเสียงไม่ยังไม่มีใครเห็นเออ
โอ้ โห พิมพ์เต็มเลย
ถ้าเสียงเตือนตีกูเกือบตาย
เฮ้ยพี่เต็มเลย
วางแม่ง
ไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ยใหญ่เกินไอ้เหี้ย
เอาปล่อยมันไว้นี่แหละ
ใหญ่เกิน limit
ดำเนินการต่อ
ว้า
อย่าเห็นเราได้ไหม
วหวานคอ
หรือเลิกการดำเนินการต่อ
อัปเดตคืนนี้3 ทุ่ม เย้ เย้ เออนี่ใหญ่มากใหญ่มาก ราคาผู้พัฒนาเกมแต่งวิดีโอเลยเหรอแจกลิง
คือตอนนี้ถ้าหาได้เว้ย
ผู้พัฒนาเกมผู้พัฒนาเกมผู้พัฒนาเกม
เราไม่อยากอยู่ใกล้เลยแบบนี้เลย ไอ้สัตว์แม่งคนอยู่เยอะจัดไอ้เหี้ย
ผู้พัฒนาเกมชื่อแกนนิวนะครับแกนนิวทำอะไรไม่รู้แกนนิว
ตอนนี้เราต้องการฆ่าหมอข้างในนี้เว้ยเพราะว่าเราคิดว่า
มิสเตอร์บีได้ที่หนึ
ตอนที่เราฆ่าหมอ่
งเย้ เฮ้ยมาเตอร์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  มาเตอร์มามาเตอร์มาเตอร์มามาเตอร์
ก็เหมือนกัน มันก็ฉีดยาไหม แต่ตอนนี้เรา
มาเตอร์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 มาว่ะมาเตอร์มาเตอร์ ไม่หรอกมาเตอร์มาเตอร์แล้วอะไรต่อมาเตอร์แล้วอะไรต่อมาเตอร์
เนี่ยเพื่ออยู่ที่เราต้องมาโจมตีเว้ย
มาเตอร์อีกเหรอมาเตอร์อีกเหรอ
ตอนนี้เราต้องการฆ่าคนเว้ยแต่ว่าหาคนไม่เจอสักคนเลย
มาเตอร์อีกเหรอ มาเตอร์อีกเหรอ
คนเราเป็นลูกศิษย์เลย
เลยเลย
ตอนนี้เราต้องไปล้างตัวก่อนเว้ยเราก็เลยต้อง
ดูดิ ดูเลย
อันนี้วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน แต่เรื่องหนึ่งคือการเก็บเนาะ
รองเท้าขายรองเท้า
นี่กูขอล้างตัวได้ไหมมันล้างไม่ได้ทุกคน
กำหนดของ limit ครับกำหนดของ
ไม่
limit
เก็บไม่ได้อะ
มันแล้วแต่ limit ครับน้อง
ชิบหายแล้วสร้างชื่อเสียงกูโดนแน่
ถ้าน้องไม่ limit อ่ะ
แล้วพี่ก็จะไปชอบกูไอ้สเกล
น้อง ไปนอนกับโยมบาลเลยน้อง
เขา กูเข้าไปห้องสาว
โอเค
เครื่อง
ไม่ชอบ
มันนี่นะทุกคนขอโทษด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังหงุดหงิดแอบอยู่
ถ้ามันจบแล้วอ่ะ
โอ้ยแม่งอย่างเบียดมองไม่เห็น
แบบ จบดีๆนะครับจบดีๆจบดีๆ
แต่ขอโทษเราไม่ได้รับแอดนะ
ปิดฉากปิดฉากปิดฉาก อยากของ
ถ้ารับแอดได้ก็รับแอด
มาเตอร์มาว่ะมาเตอร์วิ่งไงมาเตอร์ มาเตอร์มามาเตอร์มามาเตอร์
เรามาหาตายไปหมดแล้ว
เออว่ะมาเตอร์สปิงเกอร์มามาเตอร์ มาเตอร์มาเตอร์
แต่ตอนนี้เรา
เออไม่หรอน้อง
ต้องเราเล่นแบบนี้ใช่ไหมตัวลืมแล้วว่าคน
ผมมีมาเตอร์สปิงเกอร์
เก็บมันก็ต้อง
มา พี่น้องไม่น่าแต่เลยเนี่ย
นี่นะ แบบนี้
พี่ไม่เห็นมีเท่าน้องเลย แต่พี่จะบอกให้ โกหกน้อง เอามันเติม Robux เท่าไหร่วะถึงจะได้เยอะ
โจมตีเลยโจมตีโจมตี
กูบอกแค่มาเตอร์สปิงเกอร์ไม่มีอ่ะ
หาละ ไอ้เหี้ยเรารีบเก็บไว้ก่อน
ยืน
ที่หายละไม่มีแต่คนน่ากลัวน่ากลัว
ยืนยืน เออปิดฉาก เอ้ยมาเตอร์สปริงเกอร์สองอันว่ะเชี่ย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 สองอันเลยสองอันเลยเอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์กูไม่ทำจะได้ถึงนี่ไอ้เหี้ย โจมตีเลย
โอ้
ไอ้สัตว์
เออ มาเตอร์ ในมาเตอร์สปริงเกอร์
ไม่สนใจค่ะ
เออมันหมดแล้ว
โจมตี เขาละ
นี่ก็ไม่มี
เขาละ โจมตีโจมตีโจมตีมันก่อนที่มันจะไปบอกตำรวจ
เอาว่ะไอ้ ต้นม่วงสีต้นเลย สีทองมึงแล้วต้นมะม่วง
เลิกช่างหัวแม่มันเย็ดแม่ม เดี๋ยวเพื่อนกูเหลือแค่ล้างเสื้อสินะ
มาทุกคนปลูกต้นมะม่วงมาแล้ว นี่โบ
ชิบหายละ
ว้าวโอ้อันนี้ใหญ่เกินอันนี้ใหญ่เกินครับน้อง น้องแบบมันจะใหญ่แบบนี้เลยน้อง จะใหญ่แบบน้องนะแบบน้องนะ
นี่เราขอคุยกับเธอหน่อยได้ไหม
ขอไม่เติม มิสเตอร์บิ๊กเลยมาบ้างครับ
ตอนนี้ข้าวหมดแล้วตอนนี้ไม่สนใคร
ชอบแล้วก็
เห็นได้ชัดว่าบ้าคลั่ง
กำลังขายข้าว
แต่แล้วเราชวนรุ่นพี่คนนี้มาไหม เราเก็บมีดก่อนได้ไหมเก็บมีด
เออมีแค่นี้ครับ
คุย
เอ้ยฟ้ามาก่อนฟ้า
หน่อยได้ไหมคุยคุยคุย้
เอ ย เฮีย บ้านกูแล้ว เต็มบ้านกูแล้ว
ตอนนี้มันกลัวมึงมากไอ้สัส
โอ้ บ้านใครไม่เอาด้วยเฮียต้องดูคนเลย
น่ากลัวจัดตอนเนี้ย
มาตกแล้ว
แล้วก็ให้รุ่นพี่กูเป็น
ร้านขาย
สาวมันเห็นหมดเลย
ร้านขาย มาไหม เนี่ยเงินกูไม่พอเฮียที่ไปร้านเอง ไม่เอาเงินไม่พอ
ตอนนี้กูบ้าคลั่งจนกูเห็นภาพอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ 410
ฉันเสือก
เฮ้ย
มากเลยค่ะเที่ยวสารแนมากสิเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ โอ้ ใหญ่มากมากครับ ใหญ่มากสวัสดีครับใหญ่มากครับใหญ่มากครับ
ไอ้สัตว์ตอนนี้กูสารแนถึงคลิปเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ต้องไปชวนเพื่อนไปคุยดีกว่า
ใหญ่มากครับ คนใหญ่มากครับเลยครับใหญ่มากครับ วงย้อนมีตรง
มาทางนี้หน่อย
อะไรอ่ะติโลบัก
อืม จุด
ติโลบักแพงชิบหายเลย55 ล้าน เออกูต้องการแค่มาเตอร์สปริงเกอร์
โจมตีกูค่ะ
กูต้องการแค่มาเตอร์สปริงเกอร์ไม่ต้องการทำอะไรแล้ว
เก็บนี่ค่ะ
ลงทำ
ที่เหลือแค่หาที่ล้างแค่นั้นแหละ
เนี่ยใหญ่แล้วเนี่ยพอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอที่ล้างน้ำไง
พอแล้วพอแล้ว
เพราะว่าที่ล้างน้ำน่าจะอยู่ข้างบน
พอแล้ว ตายต้องพอแล้ว
เออมันต้องบิดซุปไม่ใช่หรอเออว่ะ ไม่รู้ตัว
ไม่ไหวแล้วก็
นี่ต้องมานี่ก่อนปะ
ถามก่อนพอไหม
ใช่ กูขึ้นมาทำไมเนี่ย
มาว่าของแรงมาว่าของแรง เออสองต้นนี้อ่ะเอาไว้ตรงนี้ เฮ้ย ต้นนี้ต้น
ทำติ๊กเนี่ยค่ะ
ดูดูร้านค้าร้านค้า
ก็เก็บมีดไว้ ทางที่ทางนี้
มีร้านไหมล่ะมีร้านไหมล่ะ ต้องการที่อะไรแล้ว ต้องการที่อะไรแล้ว
แต่แม่งอ่ะแม่งจะต้องมีคนแม่งเดินขึ้นมาแล้วกูก็จะอดฆ่าไอ้สัตว์แม่งถึงจะบทแล้วนั่นน่ะ
การมอเตอร์สปริงเกอร์นี้
ไอสัตว์แม่งขังกันอยู่ตรงนี้ปิดประตูแม่ง เดี๋ยวนะก็ต้องปิดประตูดิแม่งแต่มันอยู่ใกล้เกินไปหรือเปล่ากูต้องหาที่ล้าง
มอเตอร์สปริงเกอร์มาบ้างดิ โอ้ไม่ไม่ของเลย
สัตว์ตอนนี้กูเห็นภาพหลอนมากค่ะไอ้เหี้ยอะไรดูหน้าดิ
มอเตอร์สปริงเกอร์ไม่ออกเลย
คือหน้ากูแบบแม่งโคตรแฮกตอนนี้กูเหลือแค่กูต้องไปล้างตัวข้างล่าง จะหาที่ออกกัน ขออนุญาตออกนะคะ
มาว่ะมาว่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงกูเริ่มแปลกๆแล้ว สุดจัดนี้คือตัวกูแม่งแบบเลือดเต็มเลยกูเหลือแค่ต้องหยิบชุดกับซักเสื้อ
เนี่ยมาว่ะ เออว่ะ มาสู มาอย่าสู
แม่งมีเด็กชุดอยู่ไหน
มาอย่าสู มาว่ะมาว่ะมาว่ะของแรงมาเยอะเลยของแรง
ไม่มีชุดไอ้สัตว์เลย กูต้องการที่เสียชีวิต
นี่กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา มีแล้วมีแล้ว ของแรงมาเยอะมากของแรงครับของแรง
ต้องสั่งเลยแม่งไม่มีใครอยู่ห้องนี้
ของแรงมาเยอะมากครับน้อง น้อง ใครผู้พัฒนาเกมขอบคุณขอบคุณครับมาเยอะมาก มาเยอะจนกูเบื่อแล้ว
ห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่ที่นี่
มาเยอะจนระดับกูมีเยอะ
โอ้
มาครับน้องไปปลูกกัน
ผี
อันนี้มาเลยอันนี้ปลูกมา ถั่ว เน้นๆนะครับถั่ว เออมาเตอร์มาเตอร์
กูฆ่าใครกูฆ่านะคะแบบนี้
ปรับไปเล่นหนึ่งอัน ปรับถั่ว
โอ้ my god
โกโก้
กูกวาดยัง แล้วเหลือแค่
เห็ด
การต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเอาชุดเข้าไปเลย
ไปครับไปกัน
เสื้อน้อง
ไปครับไปครับไปครับ
เสื้อบิด
ไปครับน้องไป เออกูต้องมาตอบแชทเมนเนี่ยเอ้ย แชทเมน
ทิ้งเตียง
เนี่ยใครมาเมนเลยเนี่ยโอ้กล่องโคตรใหญ่เลย
ใช้ได้ชุดปกติแล้วแต่ตอนนี้หน้ากูเปลี่ยน
ใหญ่เท่าของพี่เลยใครพิมพ์ว่าใหญ่เท่าของพี่เลย
หยุดเน้น
ของก็ออกมาแบบ
ใครแม่งทำกูเสียค่าชื่อเสียงเลยสัส
จุ๊บ
ไอ้นี่หรือเปล่างั้นกูขอชวนเองนี่ค่ะโอเค
จุ๊บของมึงเนี่ยโอ้โห
ทำไมน่าสมัครเอเตอร์
เฮ้ยดูเกมที่ของมาจุ๊บเลยเนี่ย
ปกติ มีหน้าค่ะ เรื่องของมึงอ่ะคุย็
เฮ้ยเร ว
รู้สึกใช่ไหม
นี่ เลยนี่เลย ติดให้กูได้ดิไม่เคยติดมาก่อนโว้
นี่ นี่ตามคุณเลยเหรอคะ
ติดได้ไหมครับน้อง มาว่ามาว่ามาเตอร์มาว่ามาเตอร์ ชื่อมาเตอร์
ชุดกูเปื้อนอีกเลยค่ะ เคยกูเกลียดการชุดเปื้อนที่สุด ชุดก่อน กูต้องวิ่งไปเปลี่ยนชุด
ไม่ได้
กูต้องวิ่งเปลี่ยนชุดนี่แหละความทรมานของกู กูต้องชุดนี้แหละ กูต้องไปอ่านเปลี่ยนชุดอีกแล้ว ถ้าคนนี้
เอมเบอร์ลิลี่ เฮ้ยเมอร์ลิลี่เพิ่มไหม ไม่เอาแล้วไม่เอาเยอะแล้ว
ถ้าคนนี้อะไรไหม คือกูโคตรคลั่งสัส
ไม่เสร็จเลยแล้วน้องว่าไปแล้วง่วงง่วงง่วง ง่วงเอาง่วง
คลั่งตอนนี้มากค่ะสาว
กล้วยเอาน้องกล้วย
นี่ฉันคลั่งมากค่ะคลั่งคลั่งคลั่งนี่ฉันต้องมาดูอะไรแบบนี้ด้วยเหรอไม่
กล้วยไว้ทำอะไรเอาไว้ชูใส่เรือเพื่อน
เนิ่งดีกว่า มาแบบ ชุดยิม
ใครถามว่ากล้วยไว้ทำอะไร
ไม่ใส่ชุดยิม แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดนักเรียน
ไว้ชูใส่น้องเหรอครับน้อง
โอ้ยยังแม่มชุดเลย
น้องรู้จักว่าเอาไว้ชูใส่น้องอ่ะ
เราจะต้องฆ่าคนแบบสังหารค่ะ
เอาไว้ชูใส่น้องอ่ะ
ขนาดคนบอกไม่อยากไปฟ้องตำรวจเลยกลัวมันตายอยู่
เฮ้ย
คือเราฆาตกรรมคนไปเยอะเกินไปหรือเปล่า คือตอนนี้เราอยู่คนเดียวน่ะ
สี่ล้านสี่ล้านสี่ล้านมาว่ะ
แล้วก็เลยว่าจะโอะโอะเธอเป็นเพื่อนน่ะ
แพ็คมาว่ะแพ็คแพ็คแพ็ค แพ็คสีมาว่ะเฮ้ยยัง
ตอนนี้ เราจะโอะโอะเธอเป็นเพื่อนกดตรงไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูจะซื้อของ
ฉันตีเลยค่ะ
มานี่แหม
ตอนนี้
มานี่แหมกูจะซื้อแพ็คซี
เก่งมากเลยนะ เก็บไปก่อนค่ะ
เฮ้ยดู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 
เดี๋ยวแม่มีคนมาเห็นอีก
ดู
ภาคหนึ่ง
มาว่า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  ไอ้เชี่ยมาเตอร์สปริงเกอร์มาเต็มเลย
ขอโทษด้วย
มึงเอามาเป็นแพ็คเลยเหรอ
คือตอนนี้กูน่ากลัวเกินไปละ ไม่คลั่งแบบคลั่งคลั่ง
มาเตอร์สปริงเกอร์เนี่ย
คลั่งเลยค่ะ
มึงเอามาเต็มพิกัด 3 อัน
มาโคตร ไอ้เหี้ยที่โรงเรียนนี้ก็ต้องเที่ยวนะ
ไอ้น้อย ไอ้เหี้ยเต็มพิกัด 3 อัน
แล้วเราทุกคน โอ๊ยอย่าเสียงดังดิภูมิ
พอแล้ว พอแล้
นะคะ
ว
เราก็จะ เมื่อกี้
บอกว่ากูพอแล้ว ยังไม่พอ
เราจะห้ามเสียค่าชื่อเสียงเด็ดขาดเพราะว่าเราจะได้ไปจีบรุ่นพี่ค่ะต่อหน้ารุ่นพี่ที่เมื่อกี้ที่เราเพิ่งฆ่าไป
กูพอแล้ว แม่เขาพอกันหมดแล้
ไม่มีใครเห็นหรอก
ว เอ็มเบอร์ลิลี่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ไม่รู้ของใครครับ
นะทุกคน
อ๋อ
ไม่อยากเข้าห้องน้ำชายวะ
ใช่นะ
งั้นใช่ตรงนี้เลยเฮ้ยชวนเขาคุยดีกว่า
เฮ้ยจริงสวัสดี
คุยไหมคุยคุยยังไงอ่ะคุยไหม พูดตามเราหน่อยได้ไหม
เออมันว่าสาวเลย
โอเคนำทาง วิ่งค่ะกูคลั่งขนาดนี้แม่งยังไม่สนใจกูอีกเออเครื่องมาที่นี่
พีพี
เอาเขาออกมาตรงนี้
น้องเบื่อ
เอาเขาให้เขาได้เห็นศพคน
เราแต่ต้นมะม่วง
ให้เขาได้เห็นศพคนจะดีแล้วก็ไม่สนใจที่รีบเดินมา
ตอนนี้กูฟังแต่ต้นมะม่วงไม่มาแล้วแล้ว
เดี๋ยว
แต่กูไม่เอา
ที่จะเสร็จเนี่ย แล้วนี่ไอชิบหายละชิบหายละต้องรีบเอ้าชิบ
ขอต้นพริกเลย
กูเหยียบช้อนแล้วมันหยิบอันจุดร้อน โตแล้วเขาไม่ยอมมามันต้องเราไปที่มุมลับตาไม่รู้แล้วอ่ะ
เฮ้ยขอต้นพริกหน่อย ไม่ใช่ต้นพริกก็ขอเป็นต้นอะไรก็ได้ ไม่ใช่ต้นพริกก็ขอเป็นต้นโกโก้ก็ได้ เออยังไม่ได้เลยเนี่ยเออ
วันนี้มึงดูน่ารักขึ้นนะกูกดผิด
ของแรกก็มาของแรก
เครื่องมันบั๊กอะเพราะมันบั๊กนั่นแหละคือเราโหลดเกมเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ
เฮีย
ได้มีหลายเกมได้มีทั้งเกม
มาก่อน
Steam และมีหลายเกม
เฮ้ย เฮ้ยว้าวว้าวว้าว
ไอสัตว์กูต้องเดินทางนี้จริงๆเหรอ
ขอต้นโกโก้
โอเค
ขอต้นโกโก้
มึงเครื่องมันไม่ยอมไปอ่ะงั้นไปทางนี้ก็ได้คุย
เย้เย้
ให้เธอคนนี้ตามมา
รอเตอร์รอเตอร์ ขอต้นโกโก้ เป็นบ้านลิลลี่ไม่มาอ่ะบ้านลิลลี่
ขนาดหน้าแปลกขนาดนี้ไม่ยังตามกูอีก คือมันไม่สนใจรถเลยอะ
น้องอยากขับต้นโกโก้ครับ
ถ้าชื่อเสียงรถไม่ได้เราต้องพูดแค่ชื่อเสียง ชื่อเสียง
30
อะไร ฉันแค่หัวเราะแรงๆฉันแค่หัวเราะแรงๆเฉยๆสัตว์
เบอร์ลิลลี่ใหญ่ที่สุด
ไป เดี๋ยวเราให้มันไปดีกว่าเพราะว่าเราเจอเหยื่อที่ดีแล้ว
เนี่ยน้องมันมาเนี่ยน้องมันมาเนี่ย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  มาเนี่ย มันก็คือก็ถามมันใช่ป่ะมันมาแล้วถามมัน ใช่ป่ะราคานี้ก็
ชักเข็มลงมาได้ไหม
กูไปแล้วเอง
ชักเข็มออกมาไม่ได้ต้องชักมีด
ราคา
สรุปชักเข็มหรือชักมีดได้
ที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
เป็นเข็มเองละ
โอ้ยเหี้ย100 ล้าน
ตอนนี้ฉันอยากจะชักมีดมากค่ะ โจมตีค่ะ
ผมเรียนมาได้เลย
ไอสัตว์แม่งอยู่ใกล้ๆกับกูตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย
ของเยอะเยอะ
นี่โจมตีแม่งเลยโจมตี เดี๋ยวเราทำตายหมดเลย